พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะคือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันมันดีขายเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทํากันได้สองคนเราจ้างไม่ได้คุณมีเข้าใจใช่ไหมคะความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะนะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ ก็สั่น่คอยเไปคบพระตัวแห่งดีโอ้โเป็นพระได้ทีหลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอะดีค่ะทุกคนแต่บางทีบางทีแฟนถามว่าเ,เรื่องทำแบบพวกของข้าวอะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทําได้หนูมีแม่บ้านสองคนนะคะแล้วพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทํางานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขา้น่นนี่น,นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้านหนูมีแม่บ้านทำค่ะคุณพี่ยู่กพระก็พอได้ดีเขาบอกเออบางทีพระยังไม่ดีเลยะคิดดูแต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบวเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้ให้เหนจ้างแม่บ้านไปงานปาร์ตเ,เออ <c oughs> จ้างว่าคืออย่างเลื่องอย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนียมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดคนเดียวมันคบกันมาเก้าปีมันเกิดมีเก้าครั้งไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไรจําแอร์ได้มันไม่เบอร์หนะ้าเแอร์บ้านไหนไม่เบอร์ห้ามาต่อกูุเลกศูนไดศูน โรงง่านมันเอ็นดิเครื่องเหียวสั่งแอร์อรได้ไดวันนี้แอร์ของอะไรนี่แอร์กีอันนี้จตกมันมันอยู่ไก่คะค่ะมันหยุมบระหอดโซดค่ะตอนนี้โซดรักัครแฟนเพิ่ม,มชื่อต่อไปรันค่ะเออรัอนคิวคะ่ะแล้วบอสด,ดีไหมมันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ไช่ไหมล่ะแล้ววันนี้คุณพี่ทําดีท <c oughs> ารเกดรบางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตามนี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ป,ปีนอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ จริงคือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซนต์ของของความแบบความดีมันอยู่ที่ว่าความรักมันอยู่ที่ว่ามซ์เซ็ตของความรักของคุณนะ่ะคุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้คุณให้เซ็กสมมติบางคนบางคนให้เซ็กร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ความดีสามเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะค่ะทุกคนมันอยู่ที่เราเลือกอะความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบก็น่าจะมีหลายคนที่คือไม่ไม่งั้นมันไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะมันตอบยากอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกมันก็มีทั้งดีไม่ดีอ่ะแม่แกะหมูเออได้ได้เอามาๆ,ๆ,ๆจะลุกแต่ตีสอบวัววประเด็ดต้อนแ<อ>บอนี้อิลี มันดีคนละแบบค่ะทุกคนแกมอยู่ข้างพี่ไอ้นะหนูตอบได้หมดนะแบบคําถามแบบนู่นนี่นัน่นอะไรหนูตอบได้หมดเลยแล้วไม่เคยเงียบด้วยค่ะอืมแต่ว่าบางทีกันที่เราพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอเราพิมพ์ไปบุ๊บางทีมันมีคำหนัอย่างเรื่องที่แบบอย่างเรื่องที่แบบว่าทําไมไม่ออกมาพูดทําไมไม่ออกมาขอโทษอะไรทุกคนฟังนะคะมันจบไปตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้ว ขอโทษกันจนจบตั้งแต่เจ็บเรือนี้แล้ว,ลวตอนนี้นทุกคนเพิ่งจะมารู้แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเออค,ยค,ย,ค,ย,คยคุยกันจริงในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งและทำลายก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจํานวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไงแค่นั้นส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารนณะมันเป็นคลิปที่เป็นโมเมนต์ถ่ายในห้องไม่ได้โปเ๊เปลือยอะไรส่วนตอนเนี้ยส,ส่วนตอนนี้พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ a ออมาตัดต่อเพื่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูแล้วว่าคนนี้นก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนเขาใต่ว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลมนุ่มเหลียวหูเสื้อลายหนุยแหลกกูลื่นคุนไม่เสิรุ่หลุดแค่นี้ มันเป็นการดิสเครดิตกันอ่ะมันไม่เซริร์ฟลุดเข้าใจป่ะคุณพี่คุณพี่ช่วยหาคนที่มันเซิร์ฟกว่านี้ได้ไหมแล้วนมอ้อสอรี่ <c oughs> ลมนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงสูงหน่อยนิดนึงขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาเลย <c oughs> ขอคน <c oughs> ที่แบบมันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูบอกหนูแคพูดว่าหนูตรงปกจบ เราก็ทํางานกันนะคะทุกคนเพราะว่าชีวิตเรามมาต้องเดินต่อไปเรื่องเกิดขึ้นก็อธิบายให้ฟังแค่นั้นพี่โบอขอบคุณค่ะแต่ว่าคนที่เขาแบบว่าไม่ไม่ต้องการจะรับฟังอะ่ะบางทีคําตอบมันอยู่ในโพสต์หนูนะแต่เขาไม่ต้องการจะรับฟังอะ่ะเขาก็ตั้งคําถามขึ้นมาใหม่หูก็ตอบไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้อคติอะไรเงี้ยเ,เขาก็จะเขาก็จะฟังคําตอบอของเราแต่บางทีถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้หรืคนที่เขาไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย <c oughs> หนูรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าก็แฮปปี้ในส่วนตรงนั้นนะวันนูนนะคะแฮปปี้ <c oughs> ในส่วนตรงนั้นไปแล้วแล้วทุกคนเนี้ยมันมีแบบบา,บางคนบางคนหรือเพจบางเพจเออเอาไปเลกู ที่แบบไม่ได้สนใจอะไรแบบอยากจะแบบว่าสร้างเรียกกระแสข่าวอะไรขึ้นมาก็เรียกว่าอย่างเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาแบบว่ามาเขียนแคปชั่นใหม่มานู่นนี่นั่นอะไรยเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้คนเข้ามาเนี่ยพวกนี้ก็มีแต่ว่าถามว่าเราแบบ เราเราไอ้นี่ไหมเราก็เราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าหนูคิดว่าคือทุกคนทําอะไรมันก็มันทุกอย่างมันมีผลของการการะทําอย่างเช่นตัวหนูอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้รับผลของการกระทําของเราไปแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนพวกนั้นหนูก็แค่คิดว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่เขาทําไม่ดีทํากรรมทําอะไรก็มันก็เป็นกรรมของเขาไปเองอะไรเงี้ยทุกวันนี้ทุกคนมูฟออนกันหมดแล้วนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆมันมันจบไปนานแล้วคนแต่ยังคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิมพบกคนสามารถคุยอยู่บ้านได้้วนะคือคืออย่างอย่างอย่างเช่นหนูกับพี่ปุ้ยมันละหองแหล่งกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเรายังไปกินข้าวนู่นนั่นอะไรกันได้เหมือนเดิมหรือว่ากับเรื่องน้องเงี้ยเรื่องบอสเงี้ยมันจบกันไปตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิมเจอหน้ากันเราก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งแฟนเก่าว่าหนูสิบปีหรือสิบยีสบปีสมัยเรียนต่อนทีเจอหน้ากันหนูก็ยังทักทายยิ้มเย็นมือนเขาได้ปกติเพราะหนูเป็นคนที่ถ้าเลิกกันดีหนูก็ไม่ได้อยู่เลิกไม่ดีถ้ามันไม่ได้แย่มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยได้แต่ว่าตอนนี้ก็นะฮะกำลังจะไปอาบน้ำนะฮะอาจะต้องลงจริงไหมอาจจะต้องไปอาบน้ำนะฮะคุณพี่ใครจะสร้างข่าวจะอะไรจะ ตัดอะไรไปลงก็ตัดแบบยาวๆนะคะหรือว่าช็อตไหนที่มันแบบว่าไม่สวยก็ใส่ฟิลเตอร์ทับไปได้ให้มันสวยให้มันสร้างสร้างอะไรขึ้นมาสร้างด้วยกันให้มันแบบให้มันสวยงามให้มันไม่เป็นการดิสเครดิตกันได้ไหมได้ไหมหรือถ้าจะตัดจะตัดจะตัดต่อขอร้องว่าสวยๆเอาหุ่นสวยๆได้ไหม ลำยัยบอกไปไม่ได้จริงๆนะันไม่จริงใจคือทุกคนหรือว่าหนูจบไปแล้วอ่ะมันทุกคนมันก็แบบเราคุยกันเข้าใจเราไงเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันห้าคือมันมันจบไปแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันหนูก็ไม่รู้จะไปโกรธจะไปเกลียดใครทาไมอ่ะหนูไม่โกรธไม่เกลียดใครทั้งนั้น โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปเน๋ยวถอดคนตาก่อนจึงจึงบอโอเคค่ะไปก่อนนะคะทุกคนเ,คเขาบอกว่าเปลี่ยนไปจิ้นกับผู้หญิงดีกว่าอย่างนะครับ <laughs> มันจะเซลพี่โบขอบคุณนะคะเอาฉันจะเอาคนตายกินไปใส่เจนนี่ฝากไงเดี๋ยวค่อยมาไล่เล, <c oughs> เล่นเล่นเรื่อยๆนะคะพี่พี่หนูไม่ได้ติดหรอกว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรเพราะว่าชีวิตหนูคบมากับทุกเพศล้ว <c oughs> อันนี้พูดจริง บายบายนะคะทุกคนหนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะบายบายขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะไปแล้วนะแปงจริงๆนะคะสิบเอ็ดสิบเอ็ดบายบาย